Hello everyone, welcome back to TOEIC Expert. สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆ แล้วข้อสอบ TOEIC ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ก็จะทำข้อสอบได้ และถ้าฝึกเยอะๆ เรียนเยอะๆ ไม่แน่คุณอาจจะเป็น TOEIC Expert ได้ในสักวัน อยู่กับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์นะครับ มาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ moeradiothai.net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาตะลุยโจทย์กันเลยดีกว่า วันนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ 21 กันแล้ว episode 21 ในส่วนของ incomplete sentences incomplete sentences ก็คือจงทำให้ประโยคสมบูรณ์นะครับ จงทำให้ประโยคสมบูรณ์ ข้อสอบนั้นทดสอบไวยากรณ์ ทดสอบคำศัพท์ บางข้อไวยากรณ์ บางข้อคำศัพท์ ก็จะต้องดูเป็นข้อๆไป แต่ก็จะมีบางข้อที่ทดสอบทั้งศัพท์และไวยากรณ์ไปพร้อมๆกัน โอเค เรามาดูข้อที่ 1 กันดีกว่านะครับ โจทย์ว่าอย่างไร ลองอ่านโจทย์ดู โจทย์บอกว่า we dot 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 on the flight we wanted if we had made our reservations earlier. อีกรอบนะครับ we dot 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 on the flight we wanted if we had made our reservations earlier. ตัวเลือกก็จะมี will get, would get, would have gotten แล้วก็ will have gotten. ข้อนี้นะครับทดสอบความรู้ด้านไวยากรณ์ ทดสอบความรู้ด้าน conditional sentences คนที่จะทำข้อนี้ได้จะต้องมีความรู้เรื่อง conditional sentences ก็คือประโยคที่แสดงเงื่อนไข ถ้าใครรู้เนี่ยตอบล่วงหน้าได้เลย แต่ถ้าไม่รู้อาจจะต้องเรียนเนื้อหาเล็กน้อยนะครับ คราวนี้ conditional sentences เนี่ยมีหลายประเภท แต่ประเภทที่ชอบอยู่ในข้อสอบก็จะมี first, second and third ประเภทที่ 1 ประเภทที่ 2 และประเภทที่ 3 จริงๆมันมีมากกว่า 3 ประเภทนี้นะครับ แต่นี่คือ 3 ประเภทที่ออกสอบบ่อยจึงขอสอนแค่ 3 ประเภทนี้ก่อน เรามาดูโครงสร้างของ conditional sentences ทั้ง 3 ประเภทกันดีกว่า ประเภทที่ 1 หรือ first conditional sentence ก็คือ something will happen if something happens แบบที่2นะครับ the second conditional sentence something would happen if something happened ก่อนที่จะไปแบบที่3นะครับอยากให้คุณผู้ฟังดูว่าเกิดอะไรขึ้น จากแบบที่1ไปแบบที่2เกิดอะไรขึ้นครับก็คือเปลี่ยนจาก will เป็น would แล้วก็เปลี่ยนจาก happens เป็น happened ไปแบบที่3กันดีกว่าแบบที่3 something would have happened if something had happened แบบที่3จะยาวนิดนึงนะครับ เราลองมาดูประโยคตัวอย่างเพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าอยู่หลังเบอร์1ก็ขอให้รู้กันว่าเป็นแบบที่1นะครับอยู่หลังเบอร์2ก็ขอให้รู้กันว่าเป็นแบบที่2อยู่หลังเบอร์3ก็ขอให้รู้กันว่าเป็นแบบที่3นะครับแบบที่1 I will buy a car if I have enough money แบบที่2 I would buy a car if I had enough money สังเกตนะครับจากแบบที่1ไปแบบที่2เกิดอะไรขึ้น เปลี่ยน will เป็น would แล้วก็เปลี่ยน have เป็น had ส่วนแบบที่3จะยาวนิดหนึ่ง I would have bought a car if I had had enough money คราวนี้ เรามาพูดถึง การใช้3แบบนี้ดีกว่าว่า3แบบนี้ใช้ในสถานการณ์ไหนนะครับแบบที่1ขออ่านอีกรอบหนึ่ง I will buy a car if I have enough money แปลตรงตัวเลยคุณผู้ฟังฉันจะซื้อรถคันหนึ่ง แนะนำนะครับแนะนำต่อไปนี้เวลาเจอ a หรือ an ให้พูดว่าอันหนึ่งออกมาเช่น a car ก็ให้พูดว่ารถคันหนึ่งนะครับรถคันหนึ่ง ฉันจะซื้อรถคันหนึ่งนะถ้าฉันมีเงินพอฉันจะซื้อรถคันหนึ่งถ้าฉันมีเงินพอแปลตรงตัวไปเลย ผู้พูดคิดอะไรอยู่ในหัวครับผู้พูดคิดว่า มีโอกาสที่ฉันจะมีเงินพอแล้วถ้าวันนั้นมาถึงฉันจะซื้อรถคันหนึ่งแน่นอนนี่คือสิ่งที่ผู้พูดคิดอยู่ในหัว นะครับก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นได้ คุณฟังก็เขียนลงไปในเอกสารเลยว่าแบบที่1เนี่ยใช้กับเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกรอบนะครับผู้พูดคิดว่า มีโอกาส ที่วันหนึ่งเนี่ยจะมีเงินพอนะแล้วถ้าวันนั้นมาถึงก็จะซื้อรถทันที แบบที่2 I would buy a car if I had enough money แบบที่2เนี่ยมันจะ tricky นิดนึงนะมันจะน่าสนใจนิดนึงตรงที่มันมีการใช้ verb ช่อง2ดูตรงคำว่า had had เป็น verb ช่อง2เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆว่าเราจะใช้ verb ช่อง2กับเหตุการณ์ที่เป็นอดีตแต่ถ้าเป็น conditional sentence verb ช่อง2มันไม่ใช่อดีตอันนี้อาจารย์เดียวเคยงงมากๆเลยตอนเป็นเด็กน้อย งงมากๆเลยแล้วก็ไม่มีใครสอนด้วยนะครับวันหนึ่งรู้เองว่า verb 2ที่อยู่ใน conditional sentence เนี่ยมันไม่ใช่อดีตแต่มันเป็นการสมมุติ คุณผู้ฟังก็เขียนลงไปในเอกสารเลยว่าแบบที่2ใช้ เวลาต้องการสมมุตินะครับ ต่อไปนี้ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะสมมุติเป็นภาษาอังกฤษ จงนึกถึง conditional sentence แบบที่2นะครับ เวลาแปลแปลยังไง ให้แปลแบบนี้ครับ ฉันจะซื้อรถคันหนึ่ง สมมุติถ้าฉันมีเงินพอ สังเกตนะครับ อาจารย์เดียพูดคำว่าสมมุติออกมา ฉันจะซื้อรถคันหนึ่งสมมติถ้าฉันมีเงินพอ เวลาฝรั่งสมมุติเนี่ยเขาจะสมมุติในสิ่งที่ตรงข้ามกับความจริง อาจารย์เดียวไม่รู้ว่า คนไทยสมมติยังไง นะครับ ไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นฝรั่งฝรั่งเขาจะสมมติในสิ่งที่ตรงข้ามกับความจริง หรือสิ่งที่ โอกาสเกิดขึ้นน้อยหรือไม่มีทางเกิดขึ้น ผู้พูดคิดอะไรอยู่ในหัวสำหรับแบบที่ 2 ผู้พูดคิดว่า ชาติเนี้ยไม่น่าจะมีเงินพอ นะครับ ไม่น่าจะมีเงินพอ เราชาติเนี้ยก็คงจะไม่ได้ซื้อรถหรอก นี่คือสิ่งที่ผู้พูดคิดในหัวนะครับเขาจึงแค่สมมติขึ้นมาเล่นๆ แล้วอย่าลืมนะครับ แบบที่ 2 มิใช่อดีตนะ คราวนี้แบบที่ 3 ลองอ่านอีกสักครั้ง I would have bought a car if I had had enough money เอาแบบนี้ครับ สอนง่ายๆ ในเมื่อแบบที่2เนี่ยมันไม่ใช่อดีต แบบที่ 3 มันจึงรับหน้าที่เป็นอดีตแทน ให้จำแบบนี้เราจะจำได้นะครับ แบบที่2เนี่ยมันไม่ใช่อดีต แบบที่ 3 มันจึงรับหน้าที่เป็นอดีตแทน เพราะฉะนั้นเวลาแปลให้แปลแบบนี้ครับ ฉันจะซื้อรถคันหนึ่ง สมมุติถ้าในอดีต ฉันมีเงินพออีกรอบนะครับ ฉันจะซื้อรถคันหนึ่ง สมมติถ้าในอดีต ฉันมีเงินพอ ถามว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้น ในอดีต ฉันมีเงินไม่พอ แล้วในอดีตฉันก็ไม่ได้ซื้อรถ มันเป็นการสมมุติในอดีตครับผม เอาใหม่นะครับ แบบที่ 1 มีโอกาสเกิดขึ้น แบบที่ 2 สมมุติ ส่วนแบบที่ 3 สมมุติในอดีต ดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ โอเค ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ 1 2 3 เหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 เหมือนเดิม 1 I will stay home if it rains. 2 I would stay home if it rained. และ 3 I would have stayed home if it had rained. แบบที่ 1 แปลตรงตัวเลย ฉันจะอยู่บ้านถ้าฝนตก ผู้พูดคิดว่าฝน มีโอกาสตก เราอาจจะพูดประโยคนี้ช่วงหน้าฝนไง เพราะว่าช่วงหน้าฝนฝนมีโอกาสตกนะครับ แล้วถ้าฝนตกลงมาจริงๆ ฉันจะอยู่บ้านฉันจะไม่ไปไหน แบบที่2นะครับ แบบที่2เนี่ยให้พูดคำว่าสมมติออกมานะครับ ฉันจะอยู่บ้านสมมุติถ้าฝนตก ฉันจะอยู่บ้านสมมุติถ้าฝนตก เราจะพูดประโยคนี้ในสถานการณ์ไหน จินตนาการตามอาจารย์เดียวนะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟัง เปิดหน้าต่างบ้านแล้วเห็นว่าแดดแรงมาก แล้วก็ พูดกับตัวเองว่าวันนี้ฝนไม่น่าตกหรอกแดดแรงขนาดนี้ แดดแรงขนาดนี้ฝนไม่น่าตกหรอกนะครับ คุณผู้ฟังก็เลยแค่สมมุติขึ้นมาขำๆไงว่าเออจะอยู่บ้านนะ สมมติถ้าฝนตกในความเป็นจริงคุณผู้ฟังคิดว่าฝนมันไม่มีทางตก แล้วคุณผู้ฟังก็จะไม่อยู่บ้านด้วย คุณผู้ฟังก็จะออกไปทำนู่นทำเนี่ย ส่วนแบบที่3นะครับมันเป็นการสมมติในอดีตนะครับ แปลแบบนี้ครับ ฉันจะอยู่บ้าน สมมติท่านในอดีตฝนตก ถามว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้น What happened in the past? What happened in the past? Well, in the past it didn't rain and I didn't stay home. เกิดอะไรขึ้นในอดีต ในอดีตก็คือฝนไม่ได้ตกอะแล้วก็ฉันก็ไม่ได้อยู่บ้านอะ ไปต่อดีกว่าเพื่อความเข้าใจมากกว่านี้ 1 2 3 เหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 เหมือนเดิม 1 I will go to the party if I'm not too tired. 2. I would go to the party if I wasn't too tired. 3. I would have gone to the party if I had been too tired. ยังไงดี แบบที่ 1 แปลตรงตัวเลย ฉันจะไปงานเลี้ยงถ้าฉันไม่เหนื่อยเกินไป ฉันจะไปงานเลี้ยงถ้าฉันไม่เหนื่อยเกินไปนะครับ ก็ผู้พูดคิดอะไรอยู่ในหัว ผู้พูดคิดว่ามีโอกาสที่จะไม่เหนื่อยเกินไป มีโอกาสที่จะไม่เหนื่อยเกินไป แล้วถ้าไม่เหนื่อยเกินไปแน่ๆเนี่ย เดี๋ยวเจอกันที่งานเลี้ยง เดี๋ยวเจอกันที่งานเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเหนื่อยเกินไปก็มีโอกาสเหมือนกันนะ มีโอกาสที่เหนื่อยเกินไปเหมือนกันนะ ถ้าเหนื่อยเกินไปก็คงไม่เจอกันที่งานเลี้ยงนะครับ แบบที่ 2 พูดคำว่าสมมติออกมานะครับ ฉันจะไปงานเลี้ยง ฉันจะไปงานเลี้ยงสมมุติถ้าฉันไม่เหนื่อยเกินไป อย่าลืมนะ แบบที่ 2 ไม่ใช่อดีตนะ ถึงแม้จะมี verb ช่อง 2 นะ ขอย้ำแบบที่ 2 เป็นการสมมุติ ในความเป็นจริงเนี่ย ตอนนี้เลยณปัจจุบันเลย ผู้พูดเหนื่อยเกินไป และผู้พูดจะไม่ไปงานเลี้ยง ทันไหมครับ คุณผู้ฟังเขาจะสมมุติในสิ่งที่ตรงข้ามกับความจริงนะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ มันคือการสมมุติในอดีต เพราะฉะนั้นเวลาแปลแปลแบบนี้ ฉันจะไปงานเลี้ยง สมมุติท่านในอดีต ฉันไม่ได้เหนื่อยเกินไป ถามว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต What happened in the past? What happened in the past? Well, I was too tired and I didn't go to the party. เกิดอะไรขึ้นในอดีตครับ ในอดีตคือเหนื่อยเกินไป และในอดีตก็ไม่ได้ไปงานเลี้ยงนึกถึงเมื่อคืนก็ได้ เมื่อคืนอ่ะ มีงานเลี้ยง แล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เมื่อคืนไม่ได้ไปอ่ะทำไมไม่ได้ไปอ่ะ ก็เมื่อคืนเหนื่อยเกินไปไง จึงออกมาเป็นการสมมติในอดีตได้แบบนี้นะครับ โอเค หากรู้แบบนี้แล้วก็น่าจะพอทำข้อหนึ่งของเราได้ กลับไปที่โจทย์กันดีกว่า ในโจทย์เนี่ย คุณผู้ฟังเจอคำว่า if วงกลม if หนาๆเลยครับผม วงกลม if หนาๆเลย แล้วคุณผู้ฟังก็จะต้องบอกตัวเองอะว่านี่คือ conditional sentence แบบที่ 1 แบบที่ 2 หรือแบบที่ 3 แบบที่เท่าไหร่ครับ แบบที่ 3 รู้ได้อย่างไรว่าเป็นแบบที่ 3 เพราะว่าหลัง if คุณผู้ฟังเจอ we had made blah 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 คุณผู้ฟังก็ขีดเส้นใต้หรือวงกลม had made had made had made ก็คือ had บวก verb ช่องที่ 3ทำให้คุณผู้ฟังรู้ว่านี่คือ conditional sentence แบบที่ 3 เพราะฉะนั้นข้างหน้าเราอยากจะเห็น would have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 ซึ่งใน choice ของเราอ่ะ มันมีแค่ choice เดียวอ่ะ ที่มี would บวก have บวก verb ช่องที่ 3 ซึ่งก็คือ choice C นั่นเอง ตอบข้อ C ไปเลย พูดเต็มๆครับ We would have gotten on the flight we wanted If we had made our reservations earlier ตอบข้อ C นะครับ แปลตรงตัว เราจะได้ขึ้น flight ที่เราอยากจะขึ้นถ้าสมมุติถ้าในอดีตต้องพูดแบบนี้ <laughs> ต้องพูดว่าสมมติถ้าในอดีต สมมติถ้าในอดีต เราทำการจองเร็วกว่านี้ ในความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นในอดีต ในอดีตนะ in the past นะ in the past เนี่ยเราทำการจองช้า แล้วเราก็ไม่ได้ขึ้น flight ที่เราอยากจะขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นการสมมติในอดีต ยากไหมครับผม ถ้ายากเนี่ยอาจจะต้องฟังย้อนหลังนะครับผม ถ้าตรงไหนไม่ไหวจริง ๆ นะครับ ไปต่อดีกว่า Let's go to number two ไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 โจทย์ว่าอย่างไร อ่านโจทย์เลยคุณผู้ฟัง The boss never let us จุดจุดจุด the office early. The boss never lets us จุดจุดจุด the office early ลองแปลคร่าวๆก่อนก็ได้ เจ้านายเนี่ยนะปกติเนี่ยไม่ปล่อยให้พวกเราจุดจุดจุด office เร็วนะคำว่า let แปลว่าปล่อยนะครับ ปล่อยให้คนนั้นทำอย่างนั้น ปล่อยให้คนนี้ทำอย่างนี้คราวนี้ดู choice กันดีกว่า ดู choice โอเค so we have four choices มี 4 choice นะครับ มีอะไรบ้าง มี leave มี left มี leaving แล้วก็มี to leave บอกเลยนะ ข้อนี้ทดสอบว่าคุณผู้ฟังรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ใช้ infinitive เมื่อไหร่ใช้ to infinitive ถ้ายังตอบไม่ได้นะครับ อาจจะต้องเรียนเนื้อหาก่อนดีไหม ใครตอบได้ตอบก่อนเลยนะครับ ใครตอบได้ตอบก่อนเลย ถ้าใครตอบไม่ได้ ลองฟังเนื้อหาเร็วๆ แล้วค่อยกลับไปตอบเนื้อหาอยู่ด้านล่างข้อนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ infinitive ก็คือ verb แบบไม่ผันนะครับ verb รูปเดิมๆเลย verb รูปเดิมๆเลย อาจารย์เดี๋ยวจะชอบนึกถึงโงกุลก่อนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับ นี่คือการ์ตูนรุ่นพ่อเลยนะ โงกุลก่อนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย ก็คือโงกุลเดิมๆ ผมดำๆอ่ะ นั่นแหละคือ infinitive นะครับ ส่วน to infinitive คืออะไร to infinitive ก็คือการเอา to มาวางหน้า infinitive นั่นเอง ตัวอย่างครับผม ตัวอย่างกันดีกว่า infinitive leave to infinitive to leave เห็นไหมครับ infinitive eat to infinitive to eat infinitive be to infinitive to be infinitive have to infinitive to have infinitive do to infinitive to do infinitive play to infinitive to play infinitive fix to infinitive to fix ตอนนี้คุณผู้ฟังรู้หน้าตานะ รู้หน้าตาของ infinitive แล้วก็ to infinitive แล้ว แล้วยังไงต่อ ต้องเรียนต่ออีกนิดนึงครับผม อยากให้คุณผู้ฟังท่อง 4 ตัวนี้นะครับ 4 ตัวนี้ 1 help 2 let 3 make แล้วก็ 4 sense ลองท่องพร้อมกันครับ help let make sense อีกรอบ help let make sense ท่อง 4 ตัวนี้ให้ขึ้นใจนะครับ ท่อง 4 ตัวนี้ให้ขึ้นใจ แล้วพูดไปเลยว่า Help let make sense someone do something. Help let make sense someone do something อยากให้ท่องโครงสร้างนี้นี่คือโครงสร้างที่ข้อสอบออกบ่อยจริงๆ do something ที่อยู่หลัง someone ในโครงสร้างนี้ขอให้คุณฟังรู้กันว่ามันก็คือ infinitive แบบไม่มี to ด้วยนะ ดูตัวอย่างครับเราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างมาครับ I will help my dad fix the car. I will help my dad fix the car. ดูโครงสร้างครับผม help ก็คือ help ใช่ไหมครับ help ก็คือ help ส่วน my dad ก็คือ someone ไง ส่วน fix ก็คือ do something หรือ infinitive ที่ไม่มี to นำหน้า I will help my dad fix the car. ฉันจะช่วยพ่อซ่อมรถ I will let my dad fix the car. I will let my dad fix the car. ฉันจะปล่อยให้พ่อซ่อมรถ ฉันจะปล่อยให้พ่อซ่อมรถคำว่า fix เป็น infinitive ที่ไม่มี to นำหน้า อันนี้ถูกแล้วนะครับ I will make my dad fix the car. ฉันจะบังคับให้พ่อซ่อมรถ อันนี้อาจจะดูเป็นลูกอกตัญญูนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องสนใจความหมายมาก ดูไวยากรณ์ก่อน ฉันจะบังคับให้พ่อซ่อมรถนะครับผม fix เป็น infinitive แบบไม่มี to นำหน้าเนี่ยถูกแล้ว I will watch my dad fix the car. I will watch my dad fix the car. ฉันจะดูพ่อซ่อมรถ fix เป็น infinitive แบบไม่มี to นำหน้าก็ถูกแล้วนะครับ คราวนี้อาจารย์เดียววงเล็บนิดนึงว่า sense ในที่นี้หมายถึง verb ที่เป็นประสาทสัมผัส เช่น watch เช่น see เช่น smell เช่น hear เช่น feel อะไรประมาณนั้น คราวนี้ถ้าเป็น verb ตัวอื่นๆ ที่ไม่ใช่ help let make sense ไอ้ข้างหลัง someone เนี่ย เรามักจะใช้ infinitive แบบมี to นำหน้า หรือก็คือ to infinitive นั่นเอง เช่น I want my dad to fix the car เห็นไหมครับ want ไม่ใช่ help let make sense เพราะฉะนั้นเราใช้ to fix หลัง my dad ละนะครับ to fix เป็น to infinitive. I want my dad to fix the car. ฉันต้องการให้พ่อซ่อมรถ I asked my dad to fix the car. ฉันขอให้พ่อซ่อมรถสังเกต asked ไม่ใช่ help let make sense เพราะฉะนั้นหลัง my dad ก็เลยใช้ to fix. I told my dad to fix the car. Told ไม่ใช่ help let make sense เพราะฉะนั้นหลัง my dad เป็น to fix เป็น to infinitive ถูกแล้ว มีดอกจัน3ดอกครับ ดอกจัน3ดอกดูครับ I will help my dad to fix the car พูดได้ คือ help เนี่ยเป็น verb ที่ทำให้เราปวดหัวนิดนึง เพราะว่า help มันเป็น verb ที่มีกฎเป็นของมันเองอะ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ help เนี่ยจริงๆ ก็คือพูดได้2แบบ 1 I will help my dad fix the car. 2 I will help my dad to fix the car ปวดหัวนิดนึงครับ ลงมาดูอีกนิดนึงครับ ที่ผิดแน่ๆ ที่พูดไม่ได้แน่ๆเนี่ยอาจารย์เดียวขีดค่าไว้ที่พูดไม่ได้แน่นะ I will let my dad to fix the car พูดไม่ได้แน่ๆ เห็นไหมครับ I will make my dad to fix the car พูดไม่ได้ I will watch my dad to fix the car พูดไม่ได้ I want my dad fix the car พูดไม่ได้ I asked my dad fix the car พูดไม่ได้ I told my dad fix the car พูดไม่ได้ โอเค หากรู้แบบนี้แล้วน่าจะตอบข้อ 2 ได้นะครับผม ข้อ 2 มาเลยผมกำคำว่า let's หนาๆเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้เราท่องกันว่าอะไร โครงสร้างของเราคือ help let make sense someone do something นั้นแปลว่าหลัง us จะต้องเป็น infinitive แบบไม่มี to นำหน้า ตัวเลือกใดเป็น infinitive แบบไม่มี to นำหน้าให้ตอบตัวเลือกนั้น leave left leaving หรือ to leave คำตอบคือ leave ข้อ A นะครับคำตอบคือ leave ข้อ A the boss never lets us leave the office early แปลตรงตัวเลย เจ้านายไม่เคยปล่อยให้พวกเราออกจากที่ทำงานเร็วนะ ไม่เคยนะ ไม่เคยปล่อยให้พวกเราออกจากที่ทำงานเร็วนะ ข้ออื่นตอบไม่ได้แน่นอนครับ อย่างข้อ B เนี่ย left เป็น verb ช่องที่ 2 ไม่ใช่ infinitive ข้อ 10 leaving อันนี้จะมองเป็น verb ing หรือจะมองเป็น gerund ก็ได้ แต่ยังไงก็ไม่ใช่ infinitive อยู่ดี ส่วน to leave อันนี้เกือบถูกแล้วนะ อันนี้เกือบถูกแล้วนะ แต่ดันใส่ to ข้างหน้า จึงผิดไวยากรณ์นะครับ จึงผิดไวยากรณ์ครับ เราไม่อยากได้ infinitive ที่มี to นำหน้าสำหรับประโยคนี้ เพราะประโยคนี้มีคำว่า let นะครับ help let make sense someone do something ท่องแบบนี้แล้วจะทำข้อสอบได้นะครับ หนักนิดนึงนะ หนักนิดนึงไปข้อ 3 กันดีกว่า ข้อที่ 3 โจทย์ว่าอย่างไรนะครับ ลองอ่านโจทย์คร่าวๆกันดีกว่า โจทย์บอกว่า the number of people who wanna study abroad dot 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 quite astonishing อีกรอบนะครับ the number of people who want to study abroad dot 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 quite astonishing มีตัวเลือกอะไรบ้างครับ is am are แล้วก็ be นะครับ is am are แล้วก็ be ตอบอะไรดี ตอบอะไรดี คนที่จะทำข้อนี้ได้ จะต้องรู้ความแตกต่างระหว่าง the number of กับ a number of โอเค แอบยากนิดนึงนะ the number of กับ a number of อันนึง the อันนึง a อันนึง the อันนึง a นะ เทคนิคคือเราจะต้องแปลสองคำนี้จะเรียกว่าสองคำหรือสองวลีดี ได้หมด เราจะต้องแปลสองคำนี้ให้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ต่อไปนี้ถ้าคุณผู้ฟังเจอ the number of the นะครับ ให้แปลว่าจำนวนของ ให้ถือว่ามันเป็น singular noun ให้ถือว่ามันเป็นคำนามเอกพจน์ แต่ถ้าคุณผู้ฟังเจอ a number of ให้แปลว่ามากมาย ให้ถือเป็น plural ให้ถือเป็นคำนามพหูพจน์ มีตัวอย่างครับผม ก่อนที่จะตอบนะ มีตัวอย่างให้ดูเพื่อให้เห็นว่าเออสองคำนี้ใช่ต่างกันยังไง ยกตัวอย่างครับ The number of students is 500 The number of students is 500 เจอ the number of ให้แปลว่าจำนวนของนะครับจำนวนของนักเรียนคือ 500 คนจำนวนของนักเรียนคือ 500 คน สังเกตคำว่าคือคำว่าคือเราใช้ is เราใช้ is แล้วไม่ใช่ are นะ เพราะว่าเราถือว่า the number of เป็นเอกพจน์เสมอ ส่วน a number of แปลว่ามากมาย A number of students are from Asia. A number of students are from Asia เวลาแปลครับ นักเรียนมากมาย มาจากทวีปเอเชีย นักเรียนมากมายมาจากทวีปเอเชีย ดู verb to be ที่อยู่ในประโยคนี้ใช้ verb to be are เพราะว่า a number of เป็นพหูพจน์เสมอ มีเทคนิคให้จำง่ายๆแบบนี้ ถ้าเจอ a number of ให้นึกถึง many นะครับ ถ้าเจอ a number of ให้นึกถึง many หมายความว่ายังไง ถ้าใช้ a number of ได้ก็ใช้ many ได้ ถ้าใช้ many ได้ ก็ใช้ a number of ได้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราอาจจะพูดขึ้นมาใหม่ว่า Many students are from Asia. Many students are from Asia. นักเรียนมากมายมาจากทวีปเอเชียนั้นกลับไปเลย เราเห็นคำว่า the number of เพราะฉะนั้นเราจะตอบข้อไหนดีครับ is, am, are หรือ be? The answer is is. ตอบข้อ A นะครับ The number of people who want to study abroad is quite astonishing. แปลว่าจำนวนของอย่าแปลว่ามากมายนะครับ ให้แปลว่าจำนวนของผู้คนที่อยากเรียนต่างประเทศ เป็นจำนวนที่น่าทึ่งนะครับ เป็นจำนวนที่น่าทึ่งค่อนข้างน่าทึ่งอะไรประมาณนั้น โอเค เพราะฉะนั้น the number of กับ a number of เทคนิคคือแปลให้มันต่างกัน แล้วจะรู้ว่าเมื่อไหร่ใช้อะไรนะครับ Now let's go to number four ไปข้อที่ 4 กันดีกว่า ข้อที่ 4 โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า You can't sign the document dot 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 can John. You can't sign the document dot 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 can John. แปลคร่าวๆก่อนคุณไม่สามารถเซ็นคำว่า sign S I G N นะครับ แปลว่าเซ็นนะครับ ห้ามอ่านว่า sing นะครับ ถ้า sing เนี่ย S I N G อันนี้มัน S I G N sign ออกเสียงเหมือนไม่มีตัว G อ่ะ sign แปลว่าเซ็นเอกสาร คุณไม่สามารถเซ็นเอกสารเนี้ยสามารถจอน แปลคร่าวๆไปก่อน อาจจะงงนิดนึงนะ อะไรคือสามารถจอนยังไม่ต้องสนใจ ดูตัวเลือกครับ มี but มี or มี yet แล้วก็มี nor ข้อนี้ทดสอบการใช้ fanboys conjunctions fanboys conjunctions ออกบ่อยมากๆ ในข้อสอบ TOEIC นะครับ ไอ้ fanboys conjunction เนี่ย คราวนี้ fanboys conjunctions ก็ได้แก่ for, and, nor, but, or, yet, so. For แปลว่าเพราะว่าจริงมันเป็นภาษาโบราณนะครับผม My English is very good, for I used to live in Australia. ภาษาอังกฤษของฉันน่ะดีมาก ๆ เลย เพราะว่าฉันเคยใช้ชีวิตในออสเตรเลีย And แปลว่าและนะ I used to live in Australia and my English is very good. ฉันเคยอาศัยในออสเตรเลีย และภาษาอังกฤษของฉันดีมาก ๆ คำว่า nor แปลว่าไม่เช่นกันครับผม My English is not very good, nor is my brother's. ภาษาอังกฤษของฉันไม่ค่อยดีอ่ะ และภาษาอังกฤษของพี่ฉันก็ไม่ค่อยดีเช่นกัน สังเกตคำว่า nor เนี่ยใช้ยาก เพราะเวลาใช้ nor เนี่ยมันจะต้องตามหลังด้วย verb ช่วยเห็นไหมครับ nor is อันนี้ยากต้องดอกจันใหญ่ๆไว้ is เป็น verb ช่วยยาก but แปลว่าแต่ I used to live in Australia, but my English is not very good. ฉันเคยอยู่ในประเทศออสเตรเลียแต่ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ดี Or แปลว่าหรือนะครับ I want to live in Australia or America. ฉันอยากจะใช้ชีวิตในออสเตรเลียหรืออเมริกานะ ประเทศไหนก็ได้ ได้หมดแหละในสองประเทศนี้ Yet แปลว่าแต่เหมือนกับ but เลย I used to live in Australia, yet my English is not very good. เหมือนกับ but เลยนะ ฉันเคยใช้ชีวิตออสเตรเลียแต่ภาษาอังกฤษของฉันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ส่วนคำว่า so เนี่ยแปลว่าดังนั้น I used to live in Australia, so my English is very good. ฉันเคยอยู่ในออสเตรเลียดังนั้นภาษาอังกฤษฉันดีมากๆ โอเค ตอบข้อไหนดี ตอบข้อไหนดีเรามี but มี or มี yet แล้วก็มี nor. The answer is D. The answer is nor. ข้อนี้ตอบ nor ครับผม You can't sign the document, nor can John. คุณไม่สามารถเซ็นเอกสารนี้ และจอห์นก็ไม่สามารถเช่นกันคำว่า nor แปลว่าไม่เช่นกัน มันจะอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง clause ที่เป็นปฏิเสธเราเห็น can't เป็นปฏิเสธนะครับ ใช้ nor ได้ Alright, and number five ข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 โจทย์ว่าอย่างไร ลองอ่านโจทย์กันดีกว่า โจทย์บอกว่า You will find the document dot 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 my desk. You will find the document dot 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 my desk. คุณจะเจอเอกสารนี้เอกสารนั้น แนะนำนะครับส่งเสริมให้คุณผู้ฟังเนี่ยพูดคำว่านี้นั้นออกมาเวลาเจอ the คืออย่างนี้ครับ มันอาจจะไม่ค่อยสำคัญกับข้อนี้ แต่ว่ามันดีต่อผู้เรียนภาษาอังกฤษจริง ๆ article a and the เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่เราชาวไทยเข้าถึงยาก วิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราชาวไทยเข้าถึงคอนเซปต์ของ article ได้เนี่ยก็คือแปลออกมา แปล article ออกมา ต่อไปนี้เจอ the แปลออกมาเลยว่านี้หรือนั้นก็ได้ The document เอกสารนี้ เอกสารนั้นเนี่ยพูดคำว่านี้หรือนั้นออกมา หมายความว่าคนพูดกับคนฟังเนี่ยรู้กันนะว่าพูดถึงเอกสารไหนอะนะครับ คุณจะเจอเอกสารนั้นอะจุดๆโต๊ะของฉัน คุณจะเจอเอกสารนั้นจุดๆโต๊ะของฉัน ตัวเลือกนะครับก็จะมี through มี on มี off แล้วก็มี at บอกเลยข้อนี้ง่าย แปลออกก็ตอบได้ แปลไม่ออกตอบไม่ได้ ทดสอบคำศัพท์ทดสอบการแปลครับผมคำว่า through แปลว่าทะลุผ่านคำว่า on แปลว่าบนคำว่า off ปกติก็จะแปลว่าของ แต่บางทีก็จะไม่ใช่ของนะ ต้องดูเป็นประโยคประโยคไปคำว่า at ก็มักจะแปลว่าที่ ทะลุ บน ของ แล้วก็ที่ ข้อไหนฟังดูดีสุดให้ตอบข้อนั้น เราก็อยากจะพูดว่าคุณจะเจอเอกสารนั้นอะบนโต๊ะของฉัน บนน่าจะดีที่สุดสำหรับข้อนี้ So the answer is B. The answer is on. ตอบข้อ B ครับ พูดเต็มๆทั้งประโยค You will find the document on my desk. คุณจะเจอเอกสารนี้บนโต๊ะของฉันนะ อย่างข้อนี้ถือเป็นข้อแถมเลย เป็นข้อแจกเลย ตอบได้ นะตอบได้แน่นอนหากแปลตัวเลือกออกนะครับ โอเคเอาละครับเป็นอย่างไรบ้างกับ5ข้อวันนี้ก็จะมีบางข้อที่ก็ยากบางข้อที่ก็ง่ายปนๆกันไปนะครับข้อไหนยากเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะต้องไปฟังการสอนเนี่ยย้อนหลังนะครับอย่าลืมนะสามารถฟังนะครับฟังย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ moeradiothai.net สำหรับวันนี้นะครับจะต้องขอลาไปก่อนและเรากลับมาเจอกันใหม่กับรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ See you next week.